สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้เราก็มาชมเด็กๆในสวนกันนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเจ้าต้นโลบิเวียต้นนี้นะคะ ดูนะคะว่าหนามเขาค่อนข้างโหดมากเลย เป็นใยสานกันอย่างนี้นะคะ แล้วเห็นไหมคะว่าข้างในจะมีตุ่มดอกเล็กๆนะคะ เกิดขึ้นมากมายเลย เห็นไหมคะ ที่แรกก็ช่วงที่ได้น้องมาใหม่ๆคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะให้ตุ่มดอกออกมา ดอกมันจะโผล่ออกมาบานได้แบบนี้ไหมนะ เราจะต้องมาตัดหนามออกหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วก็คือธรรมชาติก็สรรสร้างขึ้นมานะคะ เขาก็จะหาทางมุดออกมาได้เองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นี่ก็เคยบานพร้อมกันครั้งละ 5-6 ดอกนะคะ แต่อันนี้นะคะ สังเกตดูนะคะว่าตุ่มดอกจะไซส์ใกล้เคียงกันรอบต้นเลยนะคะ ถ้าเกิดน้องโผล่พ้นขึ้นมาได้แล้วบานพร้อมกันก็จะสวยมากเลยนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับการใช้ชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆ ถ้าเราไม่ท้อถอยไม่ถอดใจซะก่อนนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จหรือว่าไปสู่เป้าหมายได้นะคะ ก็เหมือนเจ้ากระบองเพชรต้นนี้นะคะ ที่ว่าหนามค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียว แต่ว่าเจ้าตุ่มดอกก็สามารถที่จะลอดโผล่ออกมาแล้วก็เบ่งบานเป็นดอกที่สวยงามได้นะคะ อันนี้ให้ดูดอกนางนะคะ เห็นไหมคะ นี่แต่เห็นไหมคะว่าหนามนี่สานกันแน่นเลย แต่ตุ่มดอกก็พยายามที่จะหาทางโผล่ออกมาให้ได้นะคะ ดังนั้นก็สวนจรัสสุดานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่กำลังท้อแท้ท้อถอยอยู่นะคะ ขอให้สู้ต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกท้อแท้ขาดกำลังใจ แต่ว่าขอให้สู้ค่ะ อย่าถอย สักวันหนึ่งเราก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วผลความสำเร็จนั้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะคะ ฟ้าหลังฝนมักจะสดใสเสมอนะคะ ดังนั้นทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ผ่านวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ